สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่กับอ้อยในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล นะคะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวสาระดีๆและวิถีชีวิตบ้านๆตามสไตล์อ้อยค่ะเดี๋ยวคลิปนี้อ้อยจะพาทุกคนมาเก็บสถิติเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไผ่ค่ะคือว่าไผ่กิมซุงที่อ้อยปลูกไว้ตรงบริเวณริมสวนเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มสร้างหน่อสร้างลำมากขึ้นแล้วค่ะของอ้อยเนี่ยอาจจะโตช้ากว่าสวนอื่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าดินเนี่ยค่อนข้างขาดความอุดมสมบูรณ์พอสมควรอ้อยก็ต้องบำรุงเยอะหน่อยปรับสภาพดินกันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วบวกกับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอากาศร้อนจัดแล้งจัดมากๆนะคะแต่ก็พยายามบำรุงดูแลเขาเท่าที่จะทำได้เขาก็กำลังเติบโตสร้างหน่อสร้างลำขึ้นมาทยอยขึ้นมานะคะทีนี้อ้อยก็เริ่มสังเกตเห็นค่ะว่าหุ้ยเวลาเขาสร้างลำสร้างหน่อขึ้นมามันค่อนข้างเจริญเติบโตอุ้ยมันโตเร็วมันสูงเร็วมากๆเลยแต่ละต้นนะคะ ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเขาโตเร็วขนาดนี้แล้วแต่ละวันเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยเขาสูงได้ประมาณเท่าไหร่กันเดี๋ยวอ้อยจะพาไปดูในสวนค่ะแล้วก็อยากทำสถิติเล็กๆน้อยๆสักนิดนึงเดี๋ยวตามมาชมเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนเพื่อคลายความสงสัยนะคะเดี๋ยวอ้อยจะเก็บสถิติสักนิดนึงค่ะมันมีที่แตกหน่อตอนนี้ประมาณสามกอนะคะแต่ว่าหน่อเนี้ยกอที่เห็นเนี่ยอ้อยเห็นมาหลายวันแล้วค่ะและรู้สึกว่าอุ้ยเผลอแป๊บเดียวอ่ะมันสูงได้ขนาดนี้แล้วอ่ะอ้อยก็เลยสงสัยว่าหุ้ยแล้วแต่ละวันเนี่ยมันโตได้แค่ไหนกันเนาะเดี๋ยวอ้อยจะใช้ตลับเมตรวัดนะคะเก็บสถิติค่ะทุกคนเริ่มจากหน่อนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเดี๋ยววันนี้อ้อยก็จะวัดสามกอเก็บว่าแต่ละหน่อเนี่ยมันมีความสูงกี่เซนและเดี๋ยววันต่อไปเวลาเดียวกันอ้อยก็จะมาวัดอีกค่ะ นี่ปลายยอดอยู่นี่นะคะเจ็ดสิบห้าเซนค่ะทุกคน กอนี้หน่อนี้วันนี้นะคะมีความสูงที่เจ็ดสิบห้าเซนค่ะ เดี๋ยวไปดูกอที่สองค่ะ หน่อนี้เพิ่งเกิดได้ไม่นานนะคะ ยี่สิบเอ็ดเซนค่ะ หน่อนี้วันนี้ยี่สิบเอ็ดเซนนะคะเดี๋ยวไปดูอีกกอหนึ่งค่ะ หน่อนี้กอนี้จะสังเกตเห็นว่าแตกต่างจากสองกอเมื่อกี้นะคะอันนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เขาสูงกี่เซนแล้ว แปดสิบเก้าเซนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาเดียวกันอ้อยจะมาวัดใหม่ค่ะเดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่สองของการเก็บสถิติการเจริญเติบโตของหน่อไม้หรือว่าต้นไผ่ของอ้อยนี่นะคะตอนนี้เวลาเดิมนะคะแปดโมงเช้าเดี๋ยวเรามาดูต้นแรกกันก่อนค่ะ วันนี้เก้าสิบสี่เซนค่ะ ไปดูต้นที่สองกัน ต้นที่สองวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เซนค่ะทุกคน และมาดูต้นที่สามกัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เซนค่ะ แต่ละต้นถือว่าโตเร็วนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะดูพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันค่ะ ว่าเขาจะเติบโตไปได้เท่าไหร่นะคะ แล้ววันนี้นะคะ สถิติวันที่สาม โตเร็วมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ได้กี่เซน หนึ่งร้อยสิบสอง เซนค่ะ นี่มาดูต้นนี้กันบ้างค่ะ ต้นที่สอง สามสิบห้า เซนค่ะ และต้นที่สามนี่ค่ะ ว้าว สูงมากๆค่ะ ดูกันซิว่าวันนี้เขาโตได้แค่ไหน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เซนเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคน อ้อยหายสงสัยแล้วค่ะ หลังจากที่เก็บสถิติวัดความสูงของต้นไผ่ของอ้อยมาสามวัน ต้นที่หนึ่งเนี่ยวันแรกอ้อยวัดได้ เจ็ดสิบห้า เซน พอวันที่สองเวลาเดียวกันเนี่ยเขาสูงขึ้นมาถึง เก้าสิบสี่ เซนเกือบเมตรเลยนะคะ พอวันที่สามปุ๊บไปวัดเขาได้เมตรกว่าเลยค่ะ สูง หนึ่งร้อยสิบสอง เซน เท่ากับว่าไผ่ต้นที่หนึ่งเนี่ยความสูงเฉลี่ยของแต่ละวันนะคะ เฉลี่ยที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า เซนเลยค่ะ โตเร็วมากๆ ส่วนต้นที่สองเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มแทงหน่อออกมาได้แบบเป็นหน่อไม้หน่อสั้นๆตอนแรกนะคะ ตอนแรกอ้อยไปวัดวันแรกได้ ยี่สิบเอ็ด เซน พอวันที่สองนะคะ เขาสูงขึ้นมาได้ ยี่สิบเจ็ด เซน แล้ววันที่สามก็ สามสิบห้า เซน อ้อยก็เลยสรุปได้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยที่เขายังเป็นหน่อไม้อยู่เนี่ยนะคะ เขาก็จะสูงได้ทีละเล็กทีละน้อยค่ะ จะเฉลี่ยอยู่ที่วันละประมาณ หกถึงแปด เซนค่ะ ความสูงของแต่ละวันนะคะ ส่วนต้นที่สามเนี่ยเขาจะใกล้เคียงกับต้นที่หนึ่งค่ะ ก็คือเริ่มสูงขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนที่อ้อยไปวัดเนี่ยวันแรกเนี่ยที่อ้อยไปวัดก็คือสูงที่ แปดสิบเก้า เซน พอวันที่สองเขาสูงขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เซนติเมตร และวันที่สามนะคะ สูงปี๊ดเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เซน เท่ากับว่าต้นที่สามเนี่ยนะคะ เขาเจริญเติบโตสูงนะคะ เฉลี่ยวันละ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เซนค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างโตเร็วพอสมควรนะคะ อันนี้ก็คือสถิติในสวนของอ้อยเอง ของสวนคนอื่นเนี่ยอ้อยไม่ทราบนะคะ ไม่แน่ใจ แต่ที่อ้อยเก็บมานี้นะคะ ก็คือเป็นไผ่ที่อ้อยปลูกเองในสวนของอ้อยเองนะคะ การบำรุงดูแลอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ก็ตามกำลังเท่าที่ทำได้นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเจริญเติบโตเป็นที่น่าพอใจค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับไผ่มาฝากแค่นี้นะคะ ถือว่าเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่โตเร็วแล้วก็ทนแล้งมากๆ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปว่าอ้อยจะมีอะไรมาฝากกันอีก สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ